เทพสวมรอยอ้างเป็นชาวบ้านเข้าทำร้ายก่อกวนยั่วยุให้เกิดความรุนแรง กลุ่มคนเสื้อแดงที่กำลังถอนตัวออกจากพื้นที่เมืองพัทยา เพราะภารกิจยื่นหนังสือให้ตัวแทนอาเซียนได้บรรลุจุดประสงค์ได้กลับมาร้องเรียนต่อนายกรัฐมนตรีให้แสดงความรับผิดชอบเพราะรองนายกอย่างนายสุเทพร่วมมือกับนายเนวินยกพวกมาทำร้ายประชาชนนั่นเอง เหตุการณ์ได้บานปลายไปสู่ความวุ่นวาย การประชุมอาเซียนจึงต้องเป็นอันยุติ นี่เป็นเพราะฝีมือและวิธีการของโจรการเมืองอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายเนวินชิดชอบที่ไม่คำนึงถึงชีวิตของประชาชนและทำทุกวิธีเพื่อที่จะใส่ร้ายคนเสื้อแดงว่าเป็นพวกก่อความวุ่นวายด้วยการจัดตั้งกองกำลังเข้ามาสร้างสถานการณ์นี่เอง
นี้ครับไปฟังเสียงคุณอริสมันครับ
ชีวิตคนที่กำลังจะเสียชีวิตอยู่ในขณะนี้ ครับ ไม่ได้ฮะ อย่างนี้ฮะท่าน คืออย่างนี้ท่านฮะ วันนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องรับผิดชอบกับชีวิตคนหนึ่งคนที่กำลังนอนอยู่ที่ห้องไอซียูด้วย
พี่ก็
ในที่สุดนายอภิสิทธิ์ได้ประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินขณะที่ตัวเองนั้นเผ่นหนีออกจากโรงแรมที่จัดประชุมไปก่อนใครเพื่อนโดยทิ้งแขกบ้านแขกเมืองไว้เบื้องหลังนี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่านายอภิสิทธิ์นั้นคิดแต่เรื่องของตัวเองโดยไม่สนใจคนอื่นเลย หลังจากที่มีการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการฉุกเฉินที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี หมายจับแกนนำก็ตามออกมาติดๆเช้าวันที่ 12 เมษายนเจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมตัวนายอริสมันพงษ์เรืองรอง นี่เป็นการแสดงให้เห็นพฤติกรรม2มาตรฐานอย่างชัดเจนเพราะที่ผ่านมานั้น ไม่เคยมีการจับกุมหรือดำเนินคดีแกนนำของกลุ่มพันธมิตรเลยแม้แต่คนเดียว นับตั้งแต่การเข้ายึดสถานีโทรทัศน์ NBT การเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลตลอดจนสนามบินนานาชาติทั้งสองแห่ง แต่กับกลุ่มคนเสื้อแดงกลับถูกดำเนินคดีอย่างเร่งด่วน หลายคนรู้สึกโกรธแค้นแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากแสดงให้เห็นว่าประชาชนไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจที่เป็นเผด็จการของรัฐบาล โดยแสดงออกตามสิทธิในรัฐธรรมนูญเท่านั้น หลังจากที่มีข่าวการจับกุมนายอริสมันพงษ์เรืองรอง ประชาชนมากมายได้ออกมารวมตัวกันที่บริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลอีกครั้ง เมื่อนายอภิสิทธิ์เริ่มรู้ตัวว่าไม่สามารถต้านทานพลังของประชาชนบริสุทธิ์ได้การใช้อำนาจทั้งหมดที่มีอยู่จึงต้องงัดออกมา นายอภิสิทธิ์ได้ประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการฉุกเฉินอีกครั้งโดยประกาศใช้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล ขณะนั้นเองการพยายามปิดหูปิดตาประชาชน และการใช้อำนาจเผด็จการ สั่งปิดสถานีดีสเตชันด้วยการตัดสัญญาณดาวเทียม เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่มีความพยายามมาแล้วหลายครั้ง
ต่อมาครับท่านประธานที่เคารพ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันจึงพัฒนากันไปอย่างนี้ คนที่เขาชุมนุมเนี่ยนะครับเห็นผมหายขึ้นไปในบนเฮลิคอปเตอร์กับอริสมัน เขาก็มีความไม่สบายใจต้องการจะไปสอบถามนายกรัฐมนตรีสิครับ มันก็เลยลุกลามไปที่กระทรวงมหาดไทย
แต่แล้วการกดดันอยู่หน้ากระทรวงมหาดไทยก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น เมื่อมีการเปิดประตูให้ประชาชนที่มาชุมนุมเข้าไปด้านใน ขณะเดียวกันกับที่นายอภิสิทธิ์เดินทางออกมาขึ้นรถ ท่ามกลางความโกลาหล ก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ทำไมไม่มีการสอบสวนให้ครบถ้วนนะครับว่า ได้มีการใช้อาวุธยิงปืนใส่ประชาชนหรือเปล่า ภาพที่เห็นก็ว่ากันไปแต่ต้องฉายให้ครบว่ามีการยิงใส่ประชาชนตายหรือไม่ มีประชาชนบาดเจ็บแน่นอนมีการยึดปืนอูซี่จากรปภ.ของนายกรัฐมนตรีแน่นอน แต่นั่นก็คือดำเนินคดีก็ว่ากันไปว่าตามกระบวนการทางกฎหมาย แต่เพียงแต่ว่า ชุดรปภ.ของนายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่จะยิงใส่ประชาชนหรือไม่
จากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเล่าว่า มีการยิงประชาชนโดยหน่วยรักษาความปลอดภัยด้วยปืนกลอูซี่ และมั่นใจว่ามีผู้ถูกกระสุนไป2ราย แต่ไม่สามารถที่จะหาร่างของผู้ที่ถูกยิงได้ พบเพียงแต่รอยเลือดเท่านั้น และยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า ผู้ที่ถูกยิงทั้ง2รายนั้นถูกเจ้าหน้าที่บางคน อุ้มหายเข้าไปในกระทรวงมหาดไทยนั่นเอง ความโกรธแค้นของประชาชนต่อรัฐบาลนี้ก็เพิ่มทวี เพราะรัฐบาลนี้ไม่ได้นึกถึงประชาชนแต่อย่างใดเลย แม้กระทั่งประชาชนที่มือเปล่าก็ยังสามารถลั่นกระสุนใส่ได้อย่างหน้าตาเฉย และเหมือนว่านัดกันไว้สื่อทุกช่องนำเสนอเพียงแต่ว่าเสื้อแดงเข้าทำร้ายนายอภิสิทธิ์แต่ไม่ได้เสนอเลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น และจากที่สืบจนรู้แน่ชัด เรื่องนี้เป็นการจัดฉากให้คนเสื้อแดงเข้าทำร้าย เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง และคำสั่งฆ่าประชาชน ก็จะดูมีน้ำหนักมากขึ้น สิทธิเสรีภาพของประชาชนได้โดนปล้นไปโดยกลุ่มอำมาตย์ทหารและนักการเมืองที่หวังแต่ผลประโยชน์ การรวมตัวออกมาเรียกร้องสิทธิของตน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและทำได้ ภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ แต่คนพวกนี้กลับไม่แยแสเพราะตัวเองนั้นคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ และการที่ประชาชนสามารถรวมตัวกันได้อย่างมากมายเช่นนี้ก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับคนเหล่านี้อย่างมาก และสิ่งที่คนพวกนี้ต้องทำก็คือการกำจัดคนเสื้อแดงให้สิ้นซาก หลังจากที่นายอภิสิทธิ์ได้ใช้อำนาจประกาศพรกฉุกเฉิน ข่าวลือการใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามและการสลายการชุมนุมก็เริ่มหนาหูขึ้น ประชาชนคนเสื้อแดงต้องตั้งรับและทำการบล็อกถนนบางสาย ที่เชื่อว่าจะเป็นเส้นทางที่ทหารเคลื่อนกำลังเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล แต่ก็ทำได้เพียงตั้งด่านเล็กๆเท่าที่กำลังของประชาชนจะมี แต่ทั้งหมดนั้น ก็มีแค่ประชาชนมือเปล่าเท่านั้นจริงๆและนับตั้งแต่หัวค่ำวันที่ 12 เมษายน ข่าวลือการใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมด้วยอาวุธ ก็เริ่มหนาหูขึ้นอีกครั้ง เช้ามืดวันที่ 13 เมษายน 2552 กองกำลังทหารประมาณ 3 กองร้อยพร้อมอาวุธครบมือ เข้าทำการสลายการชุมนุม ข่าวลือเมื่อค่ำวันที่ 12 นั้นก็เป็นจริงเพราะมีการยิงเข้าใส่ประชาชนมือเปล่าแบบไม่ให้ตั้งตัว สงกรานต์จึงเป็นสงกรานต์เลือด ด้วยน้ำมือทรราชอย่างนายอภิสิทธิ์สั่งการให้ทหารใจสุนัขฆาตกรบางตัว เข้าทำการประหัตประหารประชาชนอย่างเลือดเย็น การเข้าเข็นฆ่าประชาชนมือเปล่า ดำเนินไปตลอดทั้งวันของวันที่ 13 เมษายนและยาวไปจนถึงค่ำ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมทหารพวกนี้จึงไม่สนใจหรือตระหนักเลยว่า เป้ากระสุนที่เขาเล็งอยู่นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศ และประชาชนที่ทหารพวกนี้กำลังเอาปืนยิงเข้าใส่เป็นคนที่เสียภาษีบำรุงกองทัพจัดซื้ออาวุธหรือแม้กระทั่งเงินเดือนของทหารทั้งหมด
泰國軍方下晝騰出一個原住民地標成立紀念碑，
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นการเรียบเรียงจากคำบอกเล่าของนายทหารผู้หนึ่ง
大家見當區都有支持前總理阿努丁嘅軍。
ที่มีใจรักประชาธิปไตยและไม่เห็นด้วยกับการเข็นฆ่าประชาชน เรื่องราวขั้นตอนการสั่งการทั้งหมดตลอดจนรายนามของผู้สั่งการที่กำลังจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นรายนามของทหารบ้าพลังบางคน
多處槍聲，步兵向天開槍，
ที่มีอยู่จริง
亦都有士兵打橫開槍。
หลังจากที่ตัวเองต้องเสียหน้าอย่างใหญ่หลวงจากการที่ต้องเผ่นหนีมาจากพัทยา และการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการฉุกเฉินในกรุงเทพเพื่อพยายามควบคุมสถานการณ์ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นผลเท่าไรนักเรื่องนี้สร้างความขายหน้าให้กับทรราชฟันน้ำนมอย่างนายอภิสิทธิ์เป็นอย่างมาก การใช้กำลังทหารเข้าควบคุมสถานการณ์จึงเป็นทางเลือกเดียวที่เหลือแต่นั่นเท่ากับว่าการบาดเจ็บล้มตายของประชาชนจะต้องมีขึ้นอย่างแน่นอน หากยังอีเดียดกันอยู่อย่างนี้ผมจะใช้อำนาจของผมย้ายคนบางคนออกจากตำแหน่ง นี่เป็นคำพูดของนายอภิสิทธิ์ที่ตวาด